สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆ ทุกๆคนเลยนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ในเรื่องของจำนวนนะคะ แล้วก็ในการถามตอบ how many กันอยู่นะเอาล่ะก่อนที่เราจะไปถามตอบกันเด็กๆคะเราร้องเพลงกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปเลย 1 ถึง 10 1 ถึง 10 1 ถึง 10 1 2 3 4 2 3 4 2 3 4 5 6 7 6 7 6 7 and 8 9 10 8 9 10 8 9 10 นับ 1 ถึง 10 1 ถึง 10 1 ถึง 10 1 2 3 4 2 3 4 2 3 4 5 6 7 6 7 6 7 and 8 9 10 8 9 10 8 9 10 1 2 3 4 2 3 4 2 3 4 5 6 7 6 7 6 7 and 8 9 10 8 9 10 8 9 10 1 2 3 4 2 3 4 2 3 4 5 6 7 6 7 6 7 and 8 9 10 ร้องกันคล่องแล้วใช่ไหมล่ะเพลงนี้อ่ะมาค่ะเลยวันนี้เรามาฝึกตอบคำถามให้เป็นประโยคกันดีกว่า การถามคุณครูถามว่า how many ใช่ไหมคะ เวลาเด็กตอบเด็กๆขึ้นต้นประโยคด้วย there are แล้วตามด้วยจำนวน แล้วตามด้วยสิ่งของสิ่งนั้นอ่ะมาลองดูตัวอย่างค่ะ How many chairs are there? How many chairs are there? เด็กๆนับก่อนค่ะ มีเท่าไหร่ One two three ได้เท่ากับ three ถูกไหมคะ ทีนี้เรามาตอบให้เป็นประโยคค่ะเด็กๆคะโดยขึ้นต้นด้วย there are เมื่อกี้เรานับได้ 3 ก็คือ three ถูกไหม สิ่งของสิ่งนั้นก็คือ chair เพราะฉะนั้นเราจะตอบได้เป็นประโยคว่าไงอลองตอบดูสิคะ เราจะตอบได้ว่า There are three chairs ออกเสียงพร้อมครูค่ะ There are three chairs ยอดเยี่ยมนะฝึกออกเสียงไปเอามาลองดูอีกสักประโยคดูเหมือนเดิมค่ะ คุณครูตั้งคำถามก่อนเด็กๆดูก่อนนะ มีสิ่งของอยู่กี่ชิ้น แล้วสิ่งของนั้นคืออะไร คุณครูถามค่ะ How many notebook are there? How many notebook are there? เด็กๆนับก่อนค่ะ มีอยู่เท่าไหร่ two ถูกไหมคะ มีอยู่แค่ 2 เพราะฉะนั้นเวลาตอบเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นต้นด้วย there are 2 ก็คือ two สิ่งของสิ่งนั้นคือ notebooks โอเค เพราะฉะนั้นตอบให้เป็นประโยคได้ว่าไง There are two notebooks ใช่ไหมคะ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะ There are two notebooks ยอดเยี่ยมเอาลองอีกดีกว่า ลองดูอีกสักประโยคประโยคนึงอ่ะไปเราดูสิ่งของกันค่ะ How many pencils are there? How many pencils are there? เด็กๆนับเองเลยค่ะ นับแล้วเตรียมตัวตอบเลยนะ อ่ะ มาตอบกันค่ะ มีเท่าไหร่คะ There are เท่าไหร่อ่ะตอบให้เป็นประโยค There are six pencils ใครตอบได้ยอดเยี่ยมเลยนะ แถมดีกว่าเนาะ แถมประโยคสุดท้าย สุดท้ายแล้วจริงๆ อย่าทำหน้าไม่เชื่อแบบนั้นอ่ะประโยคสุดท้ายไปลองดูกันค่ะ How many rulers are there? How many rulers are there? เด็กๆนับเลยค่ะ เอานับนะ แล้วเด็กๆเตรียมตัวตอบคุณครูเลยนะคะว่ามี rulers อยู่เท่าไหร่ เอาตอบเลยค่ะ ตอบให้เป็นประโยคนะคะ There are seven rulers. There are seven rulers. เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ เอาล่ะวันนี้เด็กๆไม่มีงานที่เป็นชิ้นงาน แต่ให้เด็กๆไปฝึกถามตอบมานะ แล้วเดี๋ยวเรามาถามตอบกับคุณครูกันในวันอาทิตย์ เพื่อเก็บคะแนนเล็กๆน้อยๆนะ ส่วนช่วงเวลากี่โมงเดี๋ยวคุณครูนัดอีกทีนึงนะคะ แล้วเจอกันวันอาทิตย์นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ